ลัคนาราศีพิจิก คนสำราญงานสำเร็จ เดือนแห่งความก้าวหน้า สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่าน ดวงชะตาเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นจังหวะงานดีเงินดี นี่ เป็นจังหวะโชคดีของชาวลัคนาราศีพิจิกอย่างแท้จริงนะครับ จะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง ถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ เบอร์พร้อมเพย์และ คิว อาร์ Code ที่เห็นในภาพนี้นะครับ ลัคนาราศีพิจิกอ่ะก่อนอื่นฝากสปอนเซอร์ไว้ในดวงใจของท่านสักนิดหนึ่ง แบรนด์ Fast Tech เฟอร์นิเจอร์จุกจิก ไม่กิ๊กก๊อก แบรนด์หิ้งพระติดผนังขายดีอันดับหนึ่งใน Shopee ซึ่งสินค้ารุ่นขายดีของทางแบรนด์ก็คือ ตู้พระติดผนังหน้าบานเลื่อน สร้างพื้นที่ส่วนตัวในยามจำเป็น ตู้พระหน้าบานเลื่อน ดีไซน์หน้าบานเลื่อน กั้นสายตาในยามจำเป็น ดีไซน์เป็นตู้พระจัดหิ้งพระให้เป็นสัดส่วน รับน้ำหนักสูงสุด สามสิบ กิโลกรัม ปิดผิวด้วย พี วี ซี เช็ดน้ำทำความสะอาดได้ ทำจากไม้ เอ็ม ดี เอฟ มีความหนาแน่นแข็งแรงเป็นพิเศษ สอบถามสั่งซื้อ ไลน์ แอด Fasttech Shopee Lazada Knock Knock ของ Fasttech นะครับ โดยเฉพาะใน ไลน์ แอด เข้าไปแล้ว บอกว่ามาจากคลิปอาจารย์ตั๋งก็จะมีส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝากไว้ด้วยเฟอร์นิเจอร์จุกจิกไม่กิ๊กก๊อกนะครับ ไม่ได้มีแต่หิ้งพระอย่างเดียวนะ เฟอร์นิเจอร์ในบ้านทุกอย่าง อ่า และหิ้งพระก็ยังมีให้เลือกอีกมากมาย อันนี้แบบมินิมอล หรือจะมีแบบอลังการก็ได้นะ แต่อันนี้ก็เรียกว่าช่วงที่ขายดีกันเนี่ย ตู้พระหน้าบานเลื่อนเนี่ยนะ ขายดีก็เอาไปเสริมบารมีกันได้นะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิก ดวงดี ไม่ต้องคิดมาก สวยงามตามท้องเรื่องนะ ได้รูปดวงเรียกว่าครบถ้วนนะ ได้รูปดวงดีๆ ครบถ้วนนะครับ ทั้งดวงดอกพิกุล ดวงจตุสได ตำแหน่งดาวต่างๆ เข้าที่เข้าทางดีเหลือเกิน เดี๋ยวเราจะไปทีละดวงไปทีละดาวนะครับ เริ่มต้นที่ดาวพุธครับ ย้ายจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์ ดาวพุธคือดาวโชคลาภ ดาวพุธคือดาวเจ้าเรือนมรณะ มรณะแปลว่าเปลี่ยนแปลงเดินทาง อะไรที่มันจบไปแล้ว เสียไปแล้ว ตัดทิ้ง ตัดใจนะ เป็นช่วงจังหวะดีในการเริ่มต้นใหม่ และดาวพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ แปลว่าโชคลาภ ยังมีโอกาสดีในเรื่องของโชคลาภ ชาวลัคนาราศีพิจิก ถือว่าเป็นราศีที่ ผมบอกได้เลยนะ ฟังแบบชัดๆนะ ปีนี้เป็นราศีที่ดวงดีที่สุด ปีนะภาพรวมของทั้งปีมันอาจจะมีเดือนนี้ drop ลงไปเดือนนี้ดีขึ้นมาแต่ในรวมภาพรวมของทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่ สามสิบ เมษายนเป็นต้นมายาวไปจนถึง สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นราศีที่ดวงดีที่สุด และดีเรื่องอะไร ดีเรื่องเงิน <laughs> ดีเรื่องเงินดีเรื่องสิ่งใหม่ๆชัดเจนเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวการเงินและดาวพฤหัสเป็นดาวสิ่งใหม่ๆปุตตะ เล็งลัคนา เป็นเจ็ดเล็งลัคนา ถือว่าดูดีมากๆนะครับและดาวพุธอ่ะดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภของท่าน ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์มีมาตรฐานถึงสามตำแหน่ง ราศีสิงห์เนี่ยคือภพการงานแปลว่า แปลว่าอะไร โชคลาภความสำเร็จ หรือสิ่งเก่าๆเพราะมันมาจากภพมรณะด้วย สิ่งเก่าๆมรดกโชคลาภความสำเร็จ มาแสดงออกในเรื่องของงาน มรณะกรรมะแปลว่าอะไรรับมรดกในเรื่องงาน ท่านอาจจะได้รับกิจการสืบทอดต่อ ใครที่ทำงานประจำข้าราชการลูกจ้าง บริษัทเอกชนห้างร้านต่างๆอาจจะได้รับตำแหน่งสำคัญ มรณะกรรมะแปลว่า งานที่มันตำแหน่งที่มันไม่มีคนอยู่อ่ะ เช่น ลูกพี่เกษียณไปแล้ว เราก็ขึ้นไปเป็นลูกพี่แทน เจ้านายเกษียณออกไปเราก็ขึ้นไปเป็นเจ้านายแทนอะไรลักษณะแบบนี้คือรับมรณะรับมรดก มาเป็นงาน หรืออาจจะเกี่ยวกับเรื่องของกิจการส่วนตัวกิจการของที่บ้านครอบครัว พ่อแม่สร้างมา เปิดร้านมาก็ถึงเวลาที่คุณจะได้รับช่วงต่อเป็นไปได้ ทีนี้ดาวพุธอยู่ในราศีสิงห์เนี่ยมีมาตรฐานถึงสามตำแหน่งอย่างที่บอกมหาจักรอุจจวิราชและราชาโชค มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจ อุจจวิราชราชโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง คือเป็นทั้งมหาจักรเป็นทั้งอุจจวิราชและเป็นทั้งราชาโชค มันโดดเด่น มันสามตำแหน่งอะ โชคลาภสามตำแหน่ง ดีไม่ดีเนี่ยวันที่หนึ่งเนี่ยแหมย้ายย้ายวันดีด้วยนะหนึ่งกันยาเลยนะ <laughs> เออเป็นวันที่เรื่องโชคลาภของคุณเนี่ย โดดเด่นใช้ได้นะ โดดเด่นใช้ได้เลย อ่าเลขสี่เนี่ย เหมือนคุณ อันนี้ผมสมมุติเปรียบเปรยให้ฟังนะว่ามันมันได้รับตำแหน่งถึงสามตำแหน่งเนี่ย เช่นคุณซื้อสลากหนึ่งใบเนี่ย มันโดนทั้งสามตัวหน้ามันโดนทั้งสามตัวท้ายมันโดนทั้งสองตัวท้าย หรือบางทีมันไปโดน รางวัลอื่นๆเข้าใจไหมคือมันกินหลายต่อ สลากใบเดียวเนี่ยมันกินได้หลายต่อเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้พูดในเรื่องของโชคลาภนะภาพรวม ทีนี้คำว่าลาภะมันไม่ได้แปลว่าเรื่องโชคลาภหรือถูกหวยรวยเบอร์อย่างเดียวมันหมายถึงเกี่ยวกับหน้าที่การงานความสำเร็จของท่าน บางทีท่านได้รับตำแหน่งมันมันอาจจะมี พิเศษ มีตำแหน่งพิเศษเข้ามามีหน้าที่พิเศษเข้ามาเหนื่อยไหมเหนื่อย มันไม่ได้ทำงานหน้าเดียวเพราะมันเป็นมหาจักรมหาจักรมันต้องฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงถูกไหม แต่มันก็ สิ่งที่ท่านได้มาถึงแม้ว่าจะเหนื่อยถึงแม้ว่าจะต้องบุกบ่าฝ่าฟัน แต่มันมีความเป็นราชาโชค ที่แปลว่าไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองด้วยโชคดั่งพระราชา หมายถึงรับหน้าที่หลายอย่าง ผลตอบแทนก็หลายอย่างตามไปด้วยเช่นเดียวกันจุดนี้ถือว่าสวยงามตามท้องเรื่อง มันต้องไปแสดงออกเรื่องงานก่อน และความสำเร็จก็ตามมา ตามมาตอนไหนสิบเก้ากันยายนครับ ดาวพระพุธโคจรเข้าภพลาภะคราวนี้เป็นทั้งเกษตรและมหาอุด ดาวเกษตรเผด็จออกซึ่งพื้นฐานว่าเรือนนั้นแน่นหนาไม่พาหมอง ดาวอุดก็แสดงวาสนาพาส่งเสียคือดาวพุธเนี่ยมันดีจริงๆนะ เวลามันอยู่ราศีสิงห์มันก็สามตำแหน่งเลยมหาจักรอุจจวิราชราชาโชคมาอยู่ที่กันเนี่ยเป็นทั้งเกษตรและมหาอุด มหาอุดแปลว่าสูงส่งแสดงถึงวาสนาวาสนาเรื่องอะไรโชคลาภ วาสนาเรื่องอะไรมรดก และดูสิดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคารก็ไปอยู่ในเรือนมรณะ ที่เกี่ยวกับมรดกด้วยลัคนาราศีพิจิกท่านไม่ต้องกลัวภพมรณะท่านเป็นราศีเดียว ที่ไม่ต้องกลัวภพมรณะกับภพวินาศ อริมรณะวินาศสามภพนี้คือสามภพร้ายของดวงชะตาของทุกลัคนาราศี แต่ราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกเป็นราศีเดียว ที่ให้ผล กลับด้าน หรืออย่างน้อย คำว่าอริมรณะและวินาศ ก็ไม่ทำให้ดวงชะตาของท่านตกต่ำ แต่บางคนกลับกลายเป็นดี เข้าใจไหมเพราะอะไรหนึ่ง เรือนอริของท่าน ราศีเมษเนี่ย เนี่ยภพที่หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกภพที่หกคือภพอริ ดาวอะไรดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านฉะนั้นภพอริ ก็คือเป็นภพของท่านเอง มันไม่เสีย มันแปลว่าตัวของท่านชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นคนที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟันเอาชนะอุปสรรคด้วยตัวเอง มันกลายเป็นข้อดี มรณะ เรือนพุธ มรณะก็จริงแต่มันเป็นดาวดวงเดียวกับดาวลาภะโชคลาภ แปลว่าอะไรที่มันสูญเสียไปเดี๋ยวมันได้คืน และเป็นดวงที่มีโอกาสได้รับมรดก ในตามพื้นดวงของชาวลัคนาราศีพิจิก พี่น้องสามคน นะ ถ้าคนใดคนหนึ่งลัคนาราศีพิจิกก็มีโอกาสได้มากกว่าคนอื่น <laughs> นะเพราะดาว มรณะกับดาวลาภะมันเป็นดาวดวงเดียวกัน ถูกไหม วินาศ ภพวินาศ เจ้าเรือนคือดาวศุกร์ซึ่งก็เป็นดาวคู่มิตรกับดาวอังคาร แถมดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครอง ฉะนั้น เนี่ยลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ไอ้ภพร้ายทั้งสามภพอ่ะ ดาวประจำภพอ่ะ มันดีหนึ่งเสียหนึ่ง มันไม่เสียร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมมันไม่เสียร้อยเปอร์เซ็นต์ดีไม่ดีถ้าดาวนั้นมันอยู่ในตำแหน่งดีๆมันกลับกลายเป็นเรื่องดีเช่นตอนเนี้ย ดาวพุธเนี่ยดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยมาอยู่ลาภะวันที่สิบเก้าเนี่ยกลับกลายเป็นเรื่องของ โชคลาภความสำเร็จมรดกตกทอด กลับกลายเป็นดี สิบเก้ากันยา ลาภะเป็นเกษตรก็แปลว่าโชคลาภความสำเร็จได้มาอย่างแน่นอน ชัดเจน ชัดเจนฉะนั้นเดือนนี้ทั้งเดือน เดือนแห่งเงินทองเดือนแห่งโชคลาภเดือนแห่งความสำเร็จ เพราะอะไรเพราะหนึ่งเงินทองเนี่ยมันเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับดาวการเงินก็คือดาวพฤหัสของท่าน โคจรอยู่ในราศีพฤษภซึ่งเป็นบ้านของดาวศุกร์แล้วดาวศุกร์ก็อยู่ในภพลาภะ และดาวศุกร์กับดาวพุธก็เป็นอะไร คู่ธาตุดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์ก็เป็นคู่สมพล ทำไมมีดาวอาทิตย์สองดวงเพราะว่าดาวพุธเนี่ยมันย้ายสองจังหวะใช่ไหมจังหวะแรกหนึ่ง กันยาเนี่ยดาวอาทิตย์ก็ยังอยู่ในราศีสิงห์ แต่พอสิบเก้ากันยาเนี่ยดาวอาทิตย์ เขาย้ายมาวันที่สิบเจ็ด ดาวอาทิตย์มารอก่อนไง ดาวอาทิตย์มารอก่อนพอดาวพุธย้ายมาวันที่สิบเก้าก็เจอดาวอาทิตย์อยู่แล้วก็กลายเป็นอาทิตย์พุธศุกร์ หกสี่เอียวอยู่ด้วยกัน นะหกสี่เอียวรวมกันก็สิบเอ็ด <laughs> นะ และอยู่ในภพลาภะคุณ เขาเรียกว่าดาวสามสหาย นะครับชัดเจนและดูดี ดาวอาทิตย์คือดาวอะไรดาวเจ้าเรือนการงาน ดาวเจ้าเรือนการงาน มาอยู่ในภพลาภะ งาน กัมมะลาภะแปลว่างานสำเร็จ กัมมะลาภะ ฟังอีกที การงานประสบผลสำเร็จ ฉะนั้นชัดเจน อันนี้คือสิบเจ็ดกันยาอยู่ยาวไปจนถึงสิบเจ็ดตุลา แล้วพอดาวพุธมาวันที่สิบเก้าดาวเจ้าเรือนลาภะก็เป็นเกษตรและเป็นอุดก็ชัดเจน ตรงนี้ก็ชัดเจนว่าผลของดาวอาทิตย์การงานสำเร็จดาวแห่งความสำเร็จก็ตามมาแล้วมาอยู่ด้วยกัน สวยงาม ก็ถือว่าเดือนเดือนนี้ลัคนาราศีพิจิกถือว่าดวงดีไม่แพ้ใคร แต่อาจจะต้องระมัดระวังสักนิดนึงเดี๋ยวผมจะมาสรุปตอนท้ายอีกทีนะอันนี้เราแยกเป็นดาวไปก่อน สุดท้ายครับดาวศุกร์ย้ายวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนดาวศุกร์เจ้าเรือนวินาศก็เข้าสู่ภพวินาศวินาศก็อุดมเกณฑ์ เนี่ยผมถึงได้บอกไงลัคนาราศีพิจิกไม่ต้องกลัว อริ มรณะและวินาศ ดาวเจ้าเรือนวินาศมาอยู่ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นเจอคู่ครับ แต่จะเป็นการเจอแบบ คาดไม่ถึงฉับพลันทันใด ระวังตกหลุมรักใครเข้าง่ายๆแล้วกันช่วงนี้ <laughs> นี่นะ เออเพราะดาวศุกร์เป็นดาวคู่ครอง ผมเคยย้ำแล้วนะเคยพูดไปแล้วนะว่าลัคนาราศีพิจิกเนี่ยบทเวลาจะเจอคู่ครองจริงๆเนี่ยนะ มันจะเจอแบบไม่ทันตั้งตัวไม่ทันตั้งใจ มันไม่อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่มันจะหมายถึงแบบลักษณะไหนใครลัคนาราศีพิจิกนะคอมเมนต์เข้ามานะที่มีครอบครัวแล้วเป็นไหม ชอบอีกคนนึงแต่ก็แต่งกับอีกคนนึง แต่ไม่ใช่ว่าไอคนที่เราแต่งด้วยมันไม่ดีมันไม่ใช่ไม่ถูกใจไม่ใช่สเปคอะไรไม่ใช่ขนาดนั้นนะแต่หมายถึงว่าเอ้ย อยู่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 กันมาได้ยังไงอะไรเงี้ยคู่แท้ของเราเนี่ยมักจะ ไม่ใช่ที่ตั้งใจไว้แต่แรกอ่ะ อ่าใครลัคนาราศีพิจิกที่ประสบการณ์ชีวิตผ่านการแต่งงานมีครอบครัวมาแล้วเนี่ยเรามา confirm หน่อยสิมันจริงไหม อ่ามันไม่ใช่ว่าอกหักรักคุดนะ มันเป็นลักษณะเฮ้ยเออตอน คบหาเนี่ยดูดูอีกคนนึงไว้คุยกับอีกคนนึงไว้ ถึงเวลาอ่ะ กลายเป็นอีกคนนึง อันเนี้ยมันมันเป็นดวงส่วนตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกเลยและส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ ที่ต้องพูดเพราะอะไรเพราะช่วงนี้แหละสำหรับคนโสดอะ เจอ เพราะอะไรเพราะดาวพฤหัสเนี่ยเล็งลัคนาท่านอยู่แล้ว พฤหัสเล็งลัคก็มักจะเป็นช่วงจังหวะ พฤหัสเล็งลัคก็มักจะเป็นช่วงจังหวะที่จะได้เจอคู่แท้ ซึ่งระยะเวลาบอกแล้วไงสามสิบเมษาที่ผ่านมาจนถึงพฤษภาปีหน้า แต่ทีนี้ถ้าถามเรื่องคู่ครองจริงๆ ก็ต้องดาวศุกร์ ทีนี้ดาวศุกร์มาเป็นเกษตร เกษตรแปลว่าอะไรแน่นอนมั่นคง มาอยู่ในภพวินาศ วินาศมันแปลว่าคาดไม่ถึง มันอาจจะไม่ใช่คนที่เราไม่เคยรู้จักหรอก เหมือนเรากำลังจะคบกับคนหนึ่งอยู่เงี้ยปรากฏถึงเวลาเอาไปเลือกเพื่อนเฉยเลย <laughs> รู้สึกเออ ไอ้ไอ้คุยกับไอ้หนุ่มคนนี้นะคุยกันไปเนี่ยโอเคโอเคนะ แต่ไอ้เพื่อนของไอ้หนุ่มคนนี้มันเอ๊ะมัน มันเหมือนจะใช่กว่าอะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆปุบปับฉับพลัน อ่าเนี่ยเนี่ยชาวลัคนาราศีพิจิกจะเป็นลักษณะแบบเนี้ย แล้วก็อาจจะต้อง เรื่องนี้ก็ประมาทไม่ได้ นะ ในเรื่องของการ เขาเรียกว่า เจอคู่แบบฉับพลัน เจอปุ๊บแต่งปั๊บเนี่ย มันก็อาจจะมีสาเหตุจากเรื่องของการ เข้าใจไหม เกี่ยวกับ มีเบบีขึ้นมาอะไรลักษณะแบบนี้ก็เป็นไปได้ถ้าใครที่กังวลเรื่องนี้ก็ต้องระมัดระวังนะ เข้าใจไหม แต่ถ้าใครรู้สึกเฮ้ยมีก็ดีเหมือนกันนะปล่อยจอย มีมาก็ลุยไปนะ มันก็จะใช่ มันจะใช่ตามดวงในช่วงนี้ เนี่ยในปีนี้คุณเจอใครก็ตาม จะถูกใจมากถูกใจน้อยก็ตามอ่ะแต่ถ้าเกิดมันถูกชะตากันอ่ะนั่นแหละคู่แท้ และคู่ดีด้วย และยิ่งในช่วงนี้ เนี่ยหลังวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยาเนี่ยมีโอกาสสูง และจะเจอกันแบบฉับพลันทันใด ถึงขั้น บุบปรับแต่ง <laughs> เป็นลักษณะแบบนี้เลยนี่ดูนี่จะจริงไหมอ่ะชาวลัคนาราศีพิจิกนะที่มีเคยผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเนี่ยเรามาเล่าให้ฟังได้มันมันจริงไหม มันเป็นไหม อ่า อยู่ๆอยู่ๆก็เจอคู่แบบฉับพลันทันใดอะไรลักษณะแบบนี้ คือเขาเรียกว่าชาวลัคนาราศีพิจิกอ่ะ ไม่ต้องพิถีพิถันในการเลือกมากหรอกถึงเวลามันมาเอง ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองถ้าคู่ครองนะ ตามพรหมลิขิต ใช้คำนี้แล้วกัน ไอ้ที่เราดั้งด้นหา ดั้งด้นจีบดั้งด้นสานความสัมพันธ์มาเนี่ยบางทีมันก็มันก็ผิดฝาผิดตัวไง ไอ้บทมาจริงๆไม่ใช่เว้ยแต่ เมื่อมันมาแล้วมันคือใช่ โดยเฉพาะในช่วงนี้นะจ๊ะ อ่าฝากไว้นะอ่าฝากไว้ ถือว่าโอเควินาศเป็นเกษตรก็คือไอ้ความพลิกผันความอะไรมันก็จบลงไม่มีปัญหา ทีนี้มาดูจุดที่ ภาพรวมที่ผมจะย้ำเตือนว่า ในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จเนี่ย มันก็มีเรื่องติดขัดอยู่นิดนึงนะ นี่คือรูปดวงวันที่สามสิบกันยานะดาวพระจันทร์อยู่ตรงนี้ พุธเล็งกับราหูเนี่ยคือดาวโชคลาภของท่านราหู คือดาวพันธุของท่านเห็นไหมมันเริ่มมีเรื่องความเชื่อมโยง พันธุพันธุคืออะไร ครอบครัวครับ พุธคือโชคลาภ มันขัดแย้งกัน มันเป็นคู่ศัตรู ดาวอาทิตย์กับราหูก็เป็นคู่คลาด แต่ยังคาดไม่เต็มใบ พระจันทร์ วันที่หนึ่งตุลา ย้ายมาเข้าสู่ราศีกัน จะเกิดสุริยุปราคา คือมันจะไม่ได้เกิดในวันที่หนึ่งนะแต่หมายถึงว่า ความเป็นคราด อาทิตย์จันทร์ราหูเนี่ย มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่ง ตุลา ส่วนในด้านทางวิทยาศาสตร์เนี่ย พระจันทร์พระอาทิตย์กับราหูมันต้องตรงองศากัน วันนั้นนะมันจะเกิดสุริยุปราคาเกิดขึ้นนะเพราะพระอาทิตย์กับพระจันทร์รวมกันเนี่ยจันทร์จะดับ คำว่าจันทร์ดับก็คือ พระจันทร์กับพระอาทิตย์อยู่ร่วมกัน ตื่นมาสักประมาณตีห้านะ ตีสี่ตีห้านะ เราจะเห็นพระจันทร์อยู่บนขอบฟ้าทิศตะวันออก แล้วพอพระอาทิตย์ขึ้น แสงสว่างของพระอาทิตย์ก็จะทำให้พระจันทร์หายไป เนี่ยเพราะมันอยู่ด้วยกันไง ถูกไหมแต่บังเอิญตรงข้ามมันมันราหูครับ ตรงข้ามมันเป็นราหู มันเลยเกิดคลาด ซึ่งเมื่อพระจันทร์กับพระอาทิตย์อยู่ด้วยกัน ก็จะเกิดสุริยุปราคาแต่ถ้าพระจันทร์เดินไปหาราหูพระอาทิตย์ส่องเข้าไปที่พระจันทร์กับราหูก็จะเป็นจันทรุปราคา อันนี้โหราศาสตร์ที่อ้างอิงกับดาราศาสตร์ง่ายๆนะครับพระจันทร์ร่วมกับพระอาทิตย์สุริยุปราคา พระจันทร์เดินเข้าไปอยู่ร่วมกับราหูและพระอาทิตย์อยู่ฝั่งตรงข้ามจันทรุปราคาก็คือพระจันทร์เพ็ญไง แต่เพ็ญแล้วเจอคลาดของราหู นะจ๊ะ อ่ะประมาณนี้เกิดกับเรื่องโชคลาภฉะนั้นเรื่องโชคลาภเนี่ยมันดีครับแต่ให้ระมัดระมัดระวังความไม่แน่นอน เช่นมันอาจจะมีเรื่องของครอบครัวเรื่องของญาติพี่น้อง มารบกวน อะไรลักษณะแบบนี้นะครับระมัดระวังไว้ แต่เรื่องเงินเรื่องทองมันโดดเด่นมากความสำเร็จในเรื่องงานอะไรต่างๆนานาถือว่าโอเค สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกดวงชะตาในเดือนกันยายนนี้ ก่อนจากไปนะครับฝากสปอนเซอร์ของเราไว้ด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ Fast Tech นะครับ ไลน์ แอด Fast Tech นะบอกว่ามาจากคลิปอาจารย์ตั๋งลด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับหิ้งพระติดผนังหน้าบานเลื่อน ก่อนจากไปครับช่วยกันหน่อยนะฝากกดแชร์กดไลค์นิดนึงนะกดติดตามนะยอด ไม่รู้ว่า ช่องอื่นเป็นไหม ช่องนี้นี่โหลดทั่วภาพเลยนะ อ่าฝากไว้ด้วยถ้าถูกใจคำทำนายก็ ช่วยเหลือสนับสนุนรายการที่พร้อมเพย์แล้วก็ คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับแค่เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟก็พอนะไม่ต้องขอเยอะนะครับเอาแค่พอมีกำลังใจในการทำงานนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับชาวลัคนาราศีพิจิกดวงชะตาเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคนสำราญงานก็สำเร็จเดือนแห่งความก้าวหน้ารุ่งเรืองนะ แล้วก็ เจอคู่แบบไม่ทันตั้งตัวด้วยนะจ๊ะชอบไม่ชอบก็ พิจารณากันเอานะจ๊ะคลิปนี้ประมาณนี้ครับโชคดีทุกท่านชาวลัคนาราศีพิจิกครับสวัสดีครับ